สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 คลิปนี้มาดึกเกือบๆ 6 ทุ่มครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่า สมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกทางไลน์นะครับ BAAC Connect ของธนาคารธกส.ทีนี้ก็อยากจะกดยกเลิกแต่ทำไมไม่เห็นกดได้เขาบอก ก็เลยคลิปนี้ก็เลยทำคลิปมาให้ดูครับว่ามีวิธีกดยกเลิก แต่ความจริงแล้วการทำไลน์แจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีธนาคารนี่มันดีนะครับ ไม่อยากจะให้ยกเลิกนะเพราะว่ายกตัวอย่างใครที่เป็นเกษตรกรอย่างนี้ที่มีเงินประกันรายได้ข้าวประกันรายได้ข้าวเข้าอย่างนี้หรือเงินไร่ละพันเข้าอย่างนี้หรือใครก็ตามที่เป็นเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังปาล์มยางอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีการโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ของเราแล้วนี่มันจะเด้งเข้ามาในไลน์แจ้งเตือนเข้ามาในไลน์เราก็รู้ว่าเงินเข้านะครับก็ไม่อยากให้ยกเลิกนะครับ แต่ว่าก็ตามใจท่านผู้ชมก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกท่านที่อยากจะสมัครก็ได้ยกเลิกก็ได้งั้นคลิปนี้ก็บอกวิธียกเลิกตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับเอาละครับก่อนแรกก็กดเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็กดไลน์เข้าไปในไลน์นะครับ เมื่อเข้าไปในไลน์แล้วก็จะเห็น BAAC Connect Family นะครับ ก็กดธกส. BAAC Family นะครับ เมื่อกดปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับก็จะเห็นเมนูการจัดการข้อมูลตัวหนังสือสีเขียวและมีตัวหนังสือคำว่าฟรีอยู่ในนั้นนะครับ ก็กดการจัดการข้อมูลนะครับ ก็กดตั้งค่าการใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเข้ามาหน้านี้ ก็จะเห็นการใช้งานส่วนตัวการบริการนะครับ การบริการมันจะมีตัวหนังสือสีดำๆอยู่ตรงที่อยู่ตรงใต้คำว่าบริการนี้ยกเลิกบริการ Connect นะครับ ก็กดยกเลิกบริการ Connect ครับ ก็กดยืนยันนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ ก็กดออกมาตามขั้นตอนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ